วันเสาร์ที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2562 ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ 76 จังหวัดเป็นประธาน ยกเว้นกรุงเทพมหานคร จัดพิธีพลีกรรมตักน้ำจาก 107 แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ลงในขันน้ำสาคร สำหรับจังหวัดที่มีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์มากกว่า 1 แหล่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดจะมอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหัวหน้าส่วนราชการเป็นประธาน หลังจากเสร็จสิ้นพิธีพลีกรรมตักน้ำแล้ว จะนำน้ำศักดิ์สิทธิ์มาเก็บรักษา ณ พระอารามสำคัญประจำจังหวัดนั้นๆ วันจันทร์ที่ 8 เมษายน จังหวัดต่างๆ ได้จัดพิธีทำน้ำอภิเษก ประธานสงฆ์ประกาศชุมนุมเทวดา แล้วจึงจุดเทียนชัย จุดเทียนพุทธาภิเษก และเจริญพระพุทธมนต์ วันอังคารที่ 9 เมษายน พิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำอภิเษก โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ตักน้ำอภิเษกจากขันน้ำสาคร ใส่ลงในคนโทซึ่งจัดทำขึ้นเป็นการเฉพาะ ในช่วงพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พราหมณ์ประกอบพิธีบายศรี และเบิกแว่นเวียนเทียน3 รอบ จากนั้นวันพุธที่ 10 เมษายน จึงเชิญคนโทน้ำอภิเษกจากจังหวัดต่างๆ มาเก็บรักษารวมกันที่กระทรวงมหาดไทย ในส่วนของกรุงเทพมหานคร ซึ่งประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากหอศาสตราคม ภายในพระบรมมหาราชวัง ในวันศุกร์ที่ 12 เมษายน โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธาน ไม่ต้องประกอบพิธีเสกน้ำเหมือนกับจังหวัดอื่นๆ เนื่องจากน้ำศักดิ์สิทธิ์จากหอศาสตราคม ได้ผ่านพิธีเสกทำน้ำพระพุทธมนต์สำหรับสงฆ์พระพักตร์และประพรมรอบพระมหามณเฑียรเป็นประจำทุกวันธรรมสวนะอยู่แล้ว จากนั้นเชิญคนโทน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปเก็บรักษาไว้ที่กระทรวงมหาดไทย